ในวันที่ทุกคนต้องประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อการศึกษาอย่างมาก คณะครูได้ดำเนินการจัดทำใบงานและใบความรู้ แจกให้กับนักเรียนทุกคนในทุกระดับชั้น แจกค่าอาหารกลางวันและนมให้แก่นักเรียนในระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษา มีการติดตามการเรียนการสอนผ่านช่องทางไลน์กลุ่มของทุกระดับชั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะ
เอาแป้งใส่ปากแม่
เมื่อถึงเวลา คิดใหม่ทำใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์
2 1 2
2 2 4
2 3 6 2 4 8
52 62 27
2 8 16
มีตา
เยี่ยม
กอแอแก
ร้องเพลงจบเด็กๆพา
ที่ 1 1 กฎเกณฑ์ 2 กฎหมาย
ยูกบในกะลาครอบ
กระทิง กระแท
ขันชะเนาะ ขันห้า ขับขาน
เป็นที่รู้จักกันทั่วไป คือกล้วยไม้ มีดอกที่สวยงาม
แม่น้ำชี แม่น้ำมูล แม่น้ำ
แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำยม แม่น้ำมูล
แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำกลอง
Are you hungry? Are you hungry? คุณไม่หิวหรอ
หนึ่ง สอง
3 4 5 6
เราทุกคนหวังว่าโรคระบาดโควิดนี้จะมลายหายไปในเร็ววัน เพื่อให้เราทุกคนได้กลับมาเจอกันอย่างปกติอีกครั้ง โรงเรียนบ้านคำกลิ้ง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคน เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ